ดาวหลวงตาเมื่อเราตลอดให้หลวงตาไปเจอหลวงตาเต้ หลวงตาตกอาย เมื่อเราหลวงตาเมื่อสมโชคสมเลียบหลวงตา หลวงตาก็โอ้ยนอหลวงตาโอ้ยเองเจ้า คนเจ้าสมหลวงตา โอ้ยหลวงตาช่วยสมสาคนเจ้าฟังเด้อหลวงตา โอ้ยคนเจ้าเธอการโอ้ยบานนึกติดตามเจริญ นึกมือเจริญเจริญหลวงตาโอ้ยบานตางเจริญเจริญบานเจียมกุล เจียมบางเจียมปนเจียมขโมยบานเจริญเจริญเพลเต้หลวงตา โอ้ยหลวงตาโอ้ยคนเจ้าพังเธอการก็โอ้ยสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีหลวงตา โดยสิ่งมันเกิดเนินแบนสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตอย่าไข้อย่าจนเด้อหลวงตาคุณเจ้าบานสมพรหลวงตา โอ้ยคุณโอ้ยเอ้ยเจ้า จ้าคุณเจ้ารับโยตาอ้าหลวงตาพรหลวงตา ประเสริฐนะหลวงตา ค่ะวันนี้นะคะ แอดมินีก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารนะคะ ตอนนี้ก็จุดธูป ไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะก็ ให้ผู้โชคดี ถูกสามตัวตรงเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานะคะนี่นะคะ สามตัวตรง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จุดธูปเสียงทายนะคะที่กระท่อมละสังขารนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็กำลังจุดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตัวที่สองก็จะมาแล้วนะคะ ทำไมหัวเหมือนกันจังเลยพี่ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วค่ะ
สามบ่
อืมไม่สองก็สามเนี่ยละมั้งเนาะ
อืม เหมือนเลขสามมากเลยมองอย่างนี้
เนาะ
ห้าค่ะ
สามว่างสาม
เออ
สองสาม ห้าอาจจะอยู่ล่างก็ได้
สองสามศูนย์
อืมสาม ใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวที่สามนะคะก็มาแล้วนะคะตัวที่สาม
ศูนย์ ศูนย์ย่อนนะ
เก้า
เก้า โอ้เลขเหรอ
สอง
ลูกโอ้ยเลขเหรอเลย
สาม
พี่ทัศน์ว่าเก้าบ่จ๊ะ คิดว่าเนาะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
สองสามเก้า
ยังไม่หมดนะคะอีกนิดนึงค่ะรอนะคะ
อ่า อ่ามา มา ม โอ้เจ็บคนเราหนูเจ็บเลยนะ
ศูนย์
มองผ่านโทรศัพท์ก็ชัดเลยป่ะพี่
ชัด
ชัดเลย
อ๋อชัดเลย
นี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ธูปไอ้ไข่เนาะ
จ้ะ
เอาธูปไอ้ไข่นะคะจุดธูปเสี่ยงทายนะคะใน วันนี้นะคะเป็นวันพระด้วยเนาะแรมแปดค่ำบ่
ครับ
จ้ะ
แปดค่ำแต่ธูปนี้เก็บไว้ในที่นอน
อ๋อธูปของ
ตลอด
อ่าคุณพี่นะคะเก็บไว้ในที่นอนเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาให้ผู้โชคดีนะคะจุด ผู้โชคดีที่ผ่านมาก็ถูกสามตัวเนาะ
จ้ะสามตัวตรง
จ้ะ มาจุดวันนี้ก็จุดที่
ได้บนล่างเลยนะ
อืม
อากระท่อมละสังขารนะคะ โอ้ย
บานรุนพองโอ้ยจบเลย
ศูนย์
จ้ะกระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ
ทำแบบนี้ ปูแบบพอ
ว้ายธูปเข้าตาเต็มเต็มเลยค่ะนี่ แสบตานะคะท่านผู้ชม
นี่เหล็กสวย
ศูนย์
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ลอน
อ๋อ
คอยดูศูนย์มีหางหรือเปล่า
อืม
จำจำตัวเมื่อเลยเด็กมาเซเรโนเวตลับนังเล็กนี่
อืมจ้ะ เก้ามั้งเนาะคิดว่าเนาะ
เก้าบ่เหมือนศูนย์นะ
บาลเจ็ดเก้าเนี่ย
เก้า
มีหางนะนี่ตรงนี้นี่
เก้าทุ่ม
เก้ามาอย่างนี้คิดว่านะ
อืม
เพราะว่าเขายังไม่มีหมดนี่ ใช่บ่
เก้าเก้าหนึ่งหกมือเนี่ยเด้อ
ศูนย์มั้งเนาะศูนย์อาจจะเป็นศูนย์ แต่ทำไมมีจุดสองจุดอ่ะ
อืม
มีจุดสองจุดนะเนาะ จุดตรงเลขสามกับจุดตรงเลขศูนย์
สรุปสองสามศูนย์นะเนาะ
จ้ะ สรุปแล้วก็เป็นสองสามศูนย์
ต้องซื้อเป็นสองสามสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์สอง
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
จ้ะ
อันนู้นมันจะได้สองสามเนี่ย
สามสองสอง
โอ้ยเสียบตามากเลยค่ะ สู้แล้ว
แต่ว่ามันบักแต่ตอนเนาะแต่เบรกนานแต่มันบัก
อืม
นี่นี่นี่เมื่อนี่เจ็ด กับศูนย์นี่ นี่นี่
เออเนาะธูปดูดูที่ธูปแบบพิทัศน์
อ่ะ อนุทูบสามดอกกับสามศูนย์เนี่ย
เนาะ
นี่
นี่
สามศูนย์
ทำไมเขาเป็นม้วนๆแบบนี้ล่ะ
ถ้าดูกลับหัวก็เป็นหกศูนย์
อันนี้ของแอดมันนี่จุด
แอดมินีจุดเองนะคะนี่
นี่นี่นี่
น้องบานได้บางหลังเมื่อสัน
โอ้ยจริงๆบางมามาดูค่ะมาดู
เหาะกว่านั้นนี่ก็เลยห้าต้น
นี่นะจุดแล้วเป็นแบบนี้
งวดงวดที่แล้วเขาก็ดูในทูบอย่างนี้แหละเป็นหกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่
บอก
หกหนึ่งเก้า
อืมหกหนึ่งเก้า
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเนาะ
ครับ
เลขเอ็นจ้ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือสามศูนย์
หนึ่งหนึ่งไทยบอกพี่ทัศน์ดู
หนึ่งไทยหนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งสาม ทูบสามดอก
เนาะ
หนึ่งไทย
หนึ่งไทยเนาะ
หนึ่งไทยจะเป็นศูนย์อาราบิกก็ได้
ครับ
อืม
โอ้ปัด
ศูนย์สามหรือหนึ่งสาม
อุ้ยแปลกมากเลยนะคะจุดธูปแอดมินีจุดเองนะคะนี่ ม้วนม้วนม้วนสวยงามมากค่ะ
อืม
ตีได้ยังไงคะพี่ทัศน์นี่
นี่ผมตีหนึ่งสามครับ
จ้ะ ตีเป็นหนึ่งสาม
เลขหนึ่งไทยทูบสามดอกเป็นสาม
เมื่อกี้หนูเซียมซีตรงนั้นก็ได้หนึ่งสามแล้วนะ
หนึ่งสามจุดธูปเมื่อกี้ได้
สามศูนย์
สามสองสองสามศูนย์
เราก็ตีเป็นเลขศูนย์อาราบิก ด้วย
ตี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 เป็นเลขหนึ่งไทย
เนาะเป็น
หนึ่งไทยด้วยศูนย์อาราบิกด้วย
หนึ่งไทยทูบสามดอกเป็นหนึ่งสาม
อ๋อหนึ่งสามนะพี่เนาะ
ครับ
ตีเป็นหนึ่งสามนะคะเพราะว่าธูปม้วนม้วน ก็เป็นหนึ่งไทยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ธูปสามดอกก็เป็นสามหนึ่งสามสามหนึ่ง
ถ้าถ้าสามตัวก็ศูนย์หนึ่งสาม
ถ้าสามตัวก็ศูนย์หนึ่งสามเนาะเพราะว่าม้วนม้วนก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ กับธูปนะคะแอดมินีก็จุดสามดอก จุดมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ
มัน มันศูนย์สามก็ได้มันก็ดูเนาะทูบสามดอกมันม้วนม้วนกัน เหมือนกันกับเหมือนกับเลขทูบนั่นแหละ
เนาะพี่
อืม
ครับ
แปลกมากเลยนะคะ สวยงาม
ก่อนก่อนผิดพันมากับอันนั้นเหมือนเหมือนมีคนมาเขียนคือเขาถอดไอ้เขาเอาทูไอ้ก้านธูปออก
อืม
อืม
มันเหมือนกับหนึ่งเจ็ดหกกับสองห้า
อืม จ้ะ
แต่มาดูมาตัวไหนเราก็เขาออกสลากทางโน้นเราไม่ก็ไม่เป็นแนวทาง
ใช่เนาะพี่เนาะ ค่ะเป็นแนวทาง
ครับ
ชอบก็
ชอบก็ซื้อชอบก็ดูครับ
ซื้อเนาะไม่ชอบก็ผ่านจ้ะ ถ้าชอบก็ดูนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ครับ
คือม้วนแน่นเลยนะพี่ทัศน์นี่ เนาะไม่ยอมแตกอะคิดดูอะนี่
ม้วน ถ้า
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็น คนเราก็น่าจะขี้เหนียว <laughs> ม้วนแบบนี้
อ๋อถ้าเป็นคนเราก็แปลว่าเป็นคนขี้เหนียวเนาะ
ครับคนขี้เหนียวคนขนาดหน่อย
จ้ะคนกระนายขี้ทีเนาะเขาเรียกคนขี้ทีจ้ะ
ม้วนไม่ยอมหลุดเลย
ไม่ยอมหลุดไม่ยอมหักเนาะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวแอดมินนั่งรอจนจบนะคะจนธูป อ่า หมดนะคะว่าจะเขาจะม้วนแบบนี้ จนจนหมดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอนะคะ